สวัสดีคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สยอง2ยาม ตอน ฝันร้าย ผมมีเรื่องเล่าของเด็กมัธยมต้นคนหนึ่ง เธอเป็นเด็กค่อนข้างโดดเด่นมากในโรงเรียน ด้วยผลการเรียนที่เป็นอันดับหนึ่งทุกชั้นปี และใบหน้าที่คนส่วนใหญ่บอกว่าเธอสวยสะดุดตา จนมีเพื่อนๆผู้หญิงเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังอยากจะมาเล่นด้วยกับเธอ
เล่นตุ๊กตามั้ยเฟิร์น แม่เราซื้อมาให้ไว้เล่นกับเธออะ
เมื่อคนหนึ่งยื่นตุ๊กตาบาร์บี้2ตัวมาตรงหน้าของเธอ
ไปกระโดดยางดีกว่านะ
อีกคนก็พยายามที่จะดึงแขนเธอไปเล่นอีกทางหนึ่ง
เราว่าไปห้องสมุดกับเรามั้ย
เพื่อนที่ใส่แว่นหนาเตอะ มองมาทำหน้านิ่งใส่เธอและเธอ ก็ปฏิเสธ จึงส่ายหน้าและไม่สนใจ จนมีเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาทักว่า
เฟิร์น ไปลองของในห้องน้ำร้างกันมั้ย
เธอมองตามนิ้วมือที่เพื่อนคนนั้นชี้ไปทางสนามฟุตบอล มันมีต้นไม้ขึ้นสูงแต่ไม่ถึงกับทึบ แต่ก่อนนั้นห้องน้ำที่ว่าเป็นของนักกีฬาฟุตบอล แต่เดี๋ยวนี้ ไม่มีคนกล้าที่จะเข้าไปเล่นอีกแล้ว เฟิร์นได้ตอบกลับไปว่า
ไม่อะ
เธอพยายามที่จะเดินหนีเพื่อน แต่เพื่อนหลายคนก็วิ่งตามมาง้อเธอ และพูดว่า
ไม่อยากรู้หรอ ว่าผีพี่ดาวอะ มีจริงหรือเปล่า
ผีพี่ดาวที่ว่าคือผีพี่ม.6 ที่เป็นดาวโรงเรียน เธอโดนรุ่นน้องม.5 บอกเลิกที่สนามฟุตบอล จึงประชดรักด้วยการเข้าไปหลบในห้องน้ำแห่งนั้น เธอใช้มีดกรีดตามร่างกายก่อนที่จะเชือดหลอดลมตัวเองเป็นการจบชีวิตลง แต่ทันใดนั้นปากที่บอกว่าไม่ไป แต่ขาของเธอดันเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนั้นเสียแล้ว หันไปมองเพื่อนที่ชวนมา นางก็ต่างกันวิ่งหนีกลับไปที่ตึกเลียบทางอีกฝั่งด้วยความรวดเร็ว ตอนนี้มันก็เป็นเวลาที่ใกล้จะเลิกเรียนแล้ว แดดก็ไม่ค่อยจะแรงเหมือนตอนกลางวัน เธอรู้สึกขนลุกซู่ตอนที่ผลักประตูห้องน้ำนั้นเข้าไป ทุกอย่างดูปกติเหมือนห้องน้ำห้องอื่นๆในโรงเรียน ต่างกันก็แค่ในอ่างน้ำไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว จู่ๆก็มีเสียงประตูดัง ปัง เธอสะดุ้งตอนที่ประตูนั้นถูกลมตีจนปิดสนิท แต่ความอยากรู้ก็ทำให้เธอเดินช้าๆ ไปไล่เปิดประตูห้องทีละห้อง ทีละห้อง จนถึงห้องส้วมห้องสุดท้าย มันเขย่าเองรัวๆแล้วตอนนั้นเอง ที่เธอรีบวิ่งมาตรงทางออก แต่ทำยังไงก็เปิดประตูไม่ออกสักที และมีเสียงทักมาว่า มึงเข้าไปทำไม จากที่สูงดังกระก้องขึ้นมา เธอเหลือบหันไปมอง ก็เห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดนักเรียนนั่งอยู่บนขอบกำแพงห้องน้ำห้องสุดท้ายนั้น เธอกรีด ร่างกายของเธอนั้นชาวูบและแข็งทื่อด้วยความที่หวาดกลัวมาก มึงเข้ามาทำไม เขาพูดขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ดังกังวาน ก่อนจะตกลงมาที่พื้น และร่างนั้นมีแต่เลือดไหลท่วม รูปร่างหักงอผิดรูปจนไม่สามารถทรงตัวให้ปกติได้ เฟิร์นพูดออกมาอย่างติดๆขัด
ช่วยด้วย
ๆเธอปล่อยเสียงไปจนสุด แต่มันแหบจนแทบไม่ได้ยินอะไรเลย ผีพี่ดาวคลานกระเสือกกระสนค่อยๆเข้ามาหาเธอ ด้วยใบหน้าที่แดงกล่ำปากก็พร่ำถามว่า เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม มือของเธอ เย็นชื่อประจบยันข้อเท้าที่สั่นเกร็งของเธอแล้วพี่ดาวก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาจบอยู่ตรงใบหน้าของเธอ เกือบแนบสนิทชิดกับใบหน้า เธอตัดสินใจร้องกรีด ขึ้นมาสุดแรง กรีดแล้วกรีดอีก ทุกอย่างมืดสนิท เมื่อเธอตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อเธอก็ไหลทั่วใบหน้า หัวใจเธอเต้นแรงผิดปกติ ฝันร้ายนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับเธอตอนยังเป็นนักเรียนและเธอจะฝันถึงมันทุกๆวัน ที่ครบรอบของเหตุการณ์นี้ และเธอรู้ว่ามัน จะเป็นแบบนี้ต่อไป
ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำติชมอะไร ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ